สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้เราจะอยู่กันในคลิปไกด์ตบบอสด่าน Spiritus ของ Summon War นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับด่าน Spiritus รอบนี้นะครับ ก็จะเป็นด่านแรกนะครับ ในเซิร์ฟ global ของเรานะครับ แล้วก็ตัวบอสเนี่ย มีความยากมากกว่าด่านชินริวที่เราเล่นผ่านๆกันมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ดู mechanic บอสทั้งหมดนะครับ ที่ผมจะอธิบายให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับ เราก็มาดูรูปแรกเลยนะครับสำหรับรูปแรกเนี่ยก็เป็นแค่รายละเอียดบอสเบื้องต้นนะครับ สำหรับบอส รอบนี้นะครับก็สามารถดัน turn ได้นะครับ สามารถงัดลอยได้ แต่ว่าเราจะไม่สามารถเบรกบอสได้นะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยจะมี mechanic ประจำตัวนะครับ ก็คือทำให้ตัวบอสเนี่ยมี Brave ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไป แล้วก็สูงสุดที่ผมเห็นน้อยสุดก็คือ สองหมื่น นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ mechanic เบื้องต้นนะครับ ต่อมาเราก็มาดูเงื่อนไขเลือดของบอสกันนะครับสำหรับเงื่อนไขเลือดของบอสนะครับ จะมีทั้งหมด สี่อันนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นเลือด ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันที่สองจะเป็นเลือด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันที่สามเนี่ยจะเป็นเลือด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอันสุดท้ายนะครับเลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเลือดบอสนะครับ เมื่อลดถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอสจะทำการเติม skill ให้เรานะครับ skill หนึ่ง skill สอง skill หก ห้า นะครับ อย่างละหนึ่งนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้จะไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ ความน่ากลัวของบอสเนี่ยจะอยู่ที่เลือดหลังจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับ เราก็มาดูรูปที่สามนะครับ ก็คือเลือดบอสลดถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่บอสเนี่ยเลือดลดถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอสจะมีออร่าขึ้นมานะครับ ซึ่งออร่าแรกจะเป็นออร่าสีเหลือง แล้วก็เงื่อนไขของออร่านะครับ จะมี stack นะครับ สิบ ซึ่งตัวเลขจะไม่แสดงนะครับ ให้เราสังเกตสีออร่าแทนนะครับ stack จะลดหนึ่งทุกๆครั้งที่เราได้ turn นะครับ แล้วก็วิธีที่จะเพิ่ม stack ของออร่าบอสนะครับ ให้เราโจมตีติด Critical Brave Damage นะครับ ถึงจะทำการเพิ่ม stack ได้ ออร่าสีเหลืองเนี่ยจะเป็น stack สิบ แล้วก็ลดลงมาจนถึง ห้า นะครับ ซึ่งออร่าสีเหลืองนี้เนี่ย จะไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรูปที่สี่นะครับ ก็คือออร่าสีแดงนะครับสำหรับออร่าสีแดงเนี่ย ถ้าเกิด stack เรานะครับจาก สี่ แล้วลดไปจนศูนย์นะครับ ตัวบอสนะครับจะทำการโจมตีนอก turn เลยนะครับ ซึ่งการโจมตีนั้นเนี่ยจะโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลบ buff ช่องซ้ายสุดของตัวละครที่โดนตีนะครับ หนึ่ง ช่อง พร้อมกับแปะ debuff ชาให้เรา สาม turn นะครับ แล้วก็สีของออร่าเนี่ยจะกลับไปเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ก็คือวน stack นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็วนไปที่ สิบ นะครับ ส่วนรูปที่ห้านะครับ เพื่อนๆสังเกตที่ผมวงให้นะครับ ก็จะมีวงของน้องลูน่านะครับ ตัวน้องลูน่าเนี่ยก็จะโดน debuff ชาแบบธรรมดา สาม turn นะครับ ส่วนวงแดงที่อยู่ด้านล่างซ้ายนะครับ ที่เป็นตรง turn เนี่ย จะเห็นว่า turn ฝั่งเรานะครับ ยังได้ turn ต่อเนื่องกันอยู่หลาย turn เลยนะครับ แต่ว่าก็ยังโดนบอสโจมตีนอก turn แบบในรูปที่เห็นเลยนะครับ ก็จะโดน debuff ชาไปทันที เราก็มาต่อกันรูปที่หกเลยนะครับ ก็คือเลือดบอสเหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเลือดบอส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ฝั่งเราจะโดนห้ามใช้ Core Ability ทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่จะ setting Core Ability เนี่ย ก็ควรจะใช้ก่อนเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในรูปนะครับ ผมจะวงไว้ให้นะครับ อ่า เป็นตัวหนังสือที่ตัวเกมเนี่ยได้บอกเรานะครับว่าภายใน สามสิบ turn นะครับ เราจะต้องลดเลือดบอสให้ได้นะครับ ให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเราทำไม่ได้นะครับ เราจะโดนบังคับตายยกตี้ทันทีนะครับ รูปสุดท้ายนะครับ ก็คือเลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดบอสเนี่ยโดนลดเลือดจนเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวบอสนะครับจะทำการเด้งเกราะ เอช พี นะครับ สิบ ล้านนะครับ ซึ่งไอ้เลือดตรงนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเลือดบอสจะมีอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเกราะ เอช พี สิบ ล้านนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำลายโล่ สิบ ล้านได้นะครับ ตัวบอสก็จะตายทันทีนะครับ เลือดที่บอสมีอยู่เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับโล่อ่าสิบ ล้านนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราตีโล่แตก สิบ ล้านปุ๊บบอสก็ตายเลย แต่ว่า mechanic ตรงนี้นะครับ เราสามารถข้ามได้อย่างหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำ damage ก่อนที่เลือดจะเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วทำการโจมตีครั้งเดียวให้ตายเหลือศูนย์เลย เราก็จะไม่เจอโล่ สิบ ล้านนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆในการข้าม mechanic เลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเรามาดูรูปเกรด เอฟ อาร์ ของบอสกันนะครับสำหรับเกรด เอฟ อาร์ ของบอสเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดบอสเนี่ยมีเกรดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะโดนลดค่า Max Brave นะครับ ขั้นละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่สูงสุดเนี่ยเราจะโดนลดที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเกรดบอส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเกรดบอสเนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวบอสนะครับจะทำการล้าง debuff ตัวเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำการตี Brave หมู่ใส่ฝั่งเรานะครับแต่ว่าไม่มีการตีเลื่อนนะครับ สังเกตได้ว่าในวงแดงที่ผมวงไว้ให้นะครับตัวบอสเนี่ยจะไม่มี debuff เลยนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนที่บอสเกรดเต็มปุ๊บเนี่ย บอสก็ทำการล้าง debuff ตัวเองทันทีนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ เอฟ อาร์ ของบอสนะครับเราจะต้องเปิด เอฟ อาร์ ที่เป็น damage กายภาพระยะใกล้นะครับพร้อมกับเป็น skill เป้าเดี่ยวนะครับก็คือเงื่อนไขของน้องทีฟานั่นเองนะครับ แต่ว่า เอฟ อาร์ ของตัวอื่นเนี่ยก็เปิดได้นะครับเพราะว่าบอสเนี่ยมันมาตัวเดียวผมคิดว่ามันน่าจะเข้าเงื่อนไข single target นะครับก็มีความเป็นเป็นไปได้สูงอยู่ สำหรับเกรด เอฟ อาร์ บอสก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูการจัดทีมแนะนำสำหรับผมนะครับ สำหรับความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือ จะต้องมี damage หนึ่งตัวนะครับก็คือตำแหน่งแรกนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยตีเสริมนะครับ ส่วนตำแหน่งที่สามก็จะเป็นตัวปั๊มเกจนะครับตัว sup นะครับซึ่งด่านนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าอยากเล่นแบบสบายไม่เครียดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวตายเนี่ยเล่นแบบปั๊มเกจจะดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะถ้าใครมีน้องลูน่าเนี่ยผมบอกเลยว่าเอาน้องลูน่าลงทีมดีกว่านะครับเพราะว่าน้องเนี่ยสามารถช่วยเราปั๊มเกจได้สองรอบเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว damage ตัวแรกกันก่อนนะครับตำแหน่ง damage เนี่ยตัวแรกแน่นอนครับว่าผมแนะนำน้องทีฟานะครับเพราะว่าน้องทีฟาเนี่ยหลังจากที่ได้อาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ บี ที นะครับ damage เป้าเดี่ยวของน้องเนี่ยคือก้าวกระโดดมากเลยนะครับถ้าใครกดทีฟามาแล้วได้ เอฟ อาร์ กับอาวุธ บี ที พร้อมทำ full เนี่ยด่านนี้ easy easy แน่นอนครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มีทีฟานะครับ ตัวที่สองที่ผม ลอง test แล้วเนี่ยแล้ว damage มันเยอะ เยอะสุดนะฮะเป็นอันดับสองเนี่ยก็จะเป็นมาคีน่านะครับ สำหรับมาคีน่าเนี่ยผมก็ลองใช้แบบไม่มีตัวตีเสริมนะครับจะได้ damage อยู่ราวๆที่ หนึ่ง ร้อยสิบ หรือ ยี่สิบ ล้านนะครับ แต่ว่ามีการใช้คอซิตเลนเนี่ยมาช่วยเพื่อทำ damage อากาศเสริมนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับก็จะเป็นทีดัตนะครับที่มีการโจมตีซ้ำด้วยการเตะบอลนะครับ พร้อมกับ skill burst สุดท้ายนะครับ ก็มีการโจมตี สิบสอง ครั้งที่รุนแรงนะครับ ก็สามารถช่วยเรื่องการทำ damage ได้อีก สิบ สิบสอง ครั้งในตอน finish burst นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่ามี burst แล้วช่วยช่วยเรื่อง damage ได้เนี่ย อ่าก็จะเป็นป้าเมฆนะครับสำหรับป้าเมฆเนี่ยเราก็ จะต้อง กด skill สอง รัวๆใน burst เลยนะครับ แล้วก็จะมีอ่า skill อี เอ็กซ์ กับ เอฟ อาร์ ของป้าเมฆนะครับที่จะช่วยเรื่องการทำ damage ได้สูงๆอยู่นะครับ จากที่ผมลองอยู่แล้วเนี่ยป้าเมฆก็จะอยู่ในอันดับสุดท้ายนะครับ แต่ว่าตำแหน่ง damage เนี่ยก็ สี่ ตัวที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับที่เป็นตัว damage น่าใช้สุดนะครับสำหรับป่าเวนนะครับเก็บไปได้เลยนะครับ เพราะว่าบอสไม่สามารถเบรกได้ ความสามารถของ buff burst ก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เรียกได้ว่าด่านนี้ทำมาดักป่าเวนโดยเฉพาะเลยนะครับ เบรกไม่ได้ ต่อมาตำแหน่งที่สองนะครับก็คือตำแหน่งตัวตีเสริมอ่าแน่นอนครับว่าถ้าใครที่เป็นคนเล่นเก่าๆเนี่ยก็จะมี พ่อมังกรหนุ่มของเรานะครับคายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีคายนะครับ ผมก็แนะนำเป็นลุงคอนะครับ ซึ่งลุงคอเนี่ยตู้ก็ยังอยู่ด้วยนะฮะ อ่าสำหรับลุงคอถึงแม้ว่าจะไม่มี เอฟ อาร์ เนี่ยแต่ว่าขอให้มีอาวุธ แอล ดี ก็ยังได้นะฮะยังลุยได้อยู่อ่า สำหรับตำแหน่งที่สองถ้าใครไม่มีคายนะครับ ก็แนะนำเป็นลุงคอนะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับตำแหน่ง sup นะครับ ก็จะเป็นน้องลูน่าเฟรย่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีน้องลูน่าเนี่ย อันนี้ผมก็อาจจะแนะนำเป็นน้องเซลฟี่แทนนะฮะ น้องเซลฟี่ เพราะว่าน้องเซลฟี่ได้ปลดบอร์ด เอฟ อาร์ ที่ด่านด่านนี้ด้วยนะครับ สำหรับน้องเซลฟี่เนี่ยเราสามารถปั๊มเกจได้จากการกด skill สองนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าตัวน้องเซลฟี่เนี่ยจะสามารถปั๊มเกจให้เราได้สองรอบไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะ เล่นแบบดึงจังหวะหน่อยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีม ทีมปั๊มเกจนะครับ ส่วนทีมตั้งรับด่านนี้ผมไม่แนะนำจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้เป็นเล่นเร็วเลยนะครับ ส่วน summon อสูรนะครับ ผมก็แนะนำเป็น summon ไฟนะครับ สำหรับ summon เนี่ยสำคัญนะครับ ต้องบอกว่า summon เนี่ยผมแนะนำให้เก็บไว้กดช่วงท้ายเกมนะครับ ประมาณเลือดบอสสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเราโดน mechanic บอส เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วมีเกาะสิบล้านนะครับ เราจะต้อง อ่าเรียกว่า อย่าให้บอสได้ turn ตอนที่เลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วโล่ยังไม่แตกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรา ตีบอสจนเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยแล้วบอสไม่ตายนะครับแล้วบอสกำลังจะได้ turn ให้เราเปิด summon แล้วเอาบอสให้ตายในใน summon เลยนะครับ ก็จะเป็นวิธีป้องกันให้เราไม่ตายนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอ่าบอสเนี่ยมีโล่อยู่นะครับ แล้วเรา ให้บอสได้ turn ทั้งทั้งที่โล่บอสยังอยู่เนี่ยเราก็จะโดน บังคับตายทั้งตีนะครับ ประมาณนี้สำหรับ การเปิด summon อสูรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียด mechanic ของบอสนะครับ แล้วก็ trick ในการจัดทีมที่เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเพื่อนๆหลังจากที่ดูคลิปผมแล้วเนี่ยก็น่าจะผ่านกันได้ไม่ยากนะครับ ก็แนะนำง่ายๆนะครับว่าใครอยากผ่านสบายก็ต้องกดทีฟ้านะครับ ซึ่งน้องทีฟ้าเนี่ยยังไงก็ของดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปไกด์ตบบอส Spiritus summon วัวด่านแรกก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ